สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำการใช้น้ำหมักชีวภาพให้ได้ผลดีนะครับ วิธีการใช้น้ำหมักที่ถูกต้องนะครับ เหมือนที่เราแนะนำเอาไว้นะครับ ฝาตัวนี้คือ เป็นฝาแกลลอนนะครับ บรรจุ 20 ซีซีนะครับ ตัวนี้ 20 ซีซีเป๊ะเลยเหมือนที่เราแนะนำไว้นะครับ เวลาที่เราจะต้องการบำรุงต้นไม้ให้แตกยอดขยายใบนะครับ เราก็แนะนำให้ใช้สูตร 1 บวกกับสูตร 2 นะครับ อย่างละ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร หรือว่าอย่างละ 1 ฝานะครับ ดูจากตัวนี้นะครับ สูตร 1 1 ฝา สูตร 2 1 ฝาต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ถ้าเราใช้ถัง 2 ลิตร เราก็ใช้อย่างละ 10 ฝานะครับ ซึ่งตรงนี้มีลูกค้าถามกันมากเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงบำรุงดอกนะครับ ช่วงบำรุงผลนะครับ ใช้เหมือนกันอย่างละ 1 ฝาต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ก็จะเรียกง่ายๆว่าอย่างละ 20 ซีซีก็ได้นะครับ เพราะว่าฝานี้เท่ากับ 20 ซีซี เราแนะนำวิธีง่ายๆนะครับ สำหรับมีคนถามว่าเฮ้ไอตัวสูตร 1 กับสูตร 2 เนี่ยมัน มีข้อดียังไง มันทำหน้าที่ยังไงนะครับ สูตร 1 กับสูตร 2 ที่เราแนะนำให้ใช้เนี่ยนะครับ สูตร 1 ร่วมกับสูตร 2 อย่างละ 1 ฝาต่อน้ำ 20 ลิตรเนี่ยเขาจะช่วยในการแตกยอดขยายใบนะครับ แตกยอดขยายใบ จากใบที่เป็นใบปกติ ถ้าเราพ่นด้วยน้ำหมักประจำก็จะทำให้เขาแตกยอดขยายใบเยอะนะครับ คือคู่นี้นะครับ ในช่วงบำรุงดอกนะครับ เราก็จะใช้ 2 ตัวนี้นะครับ ตัวสาหร่ายกับสูตร 3 นะครับ ในช่วงบำรุงดอก ตัวสาหร่ายเขาก็จะช่วยบำรุงดอก สูตร 3 ตัวนี้ก็จะมีพวกธาตุอาหารต่างๆ ที่ช่วยในการบำรุงดอกนะครับ ทีนี้พอเขาติดลูกแล้วนะครับ ก็จะมาแนะนำให้ใช้ตัวนี้ต่อนะครับ ตัวน้ำหมักสูตร 1 นะครับ ใช้ร่วมกับ สูตร 3 นะครับ สูตร 3 ตัวนี้นะครับ น้ำหมักสูตร 1ทำหน้าที่อะไร น้ำหมักสูตร 1ทำหน้าที่ในการปรุงอาหารนะครับ สร้างความสมบูรณ์ให้กับต้นนะครับ ในส่วนสูตร 3 ก็จะช่วยในการบำรุงลูกนะครับ บำรุงลูกให้เขา สร้างเปลือกสร้างเนื้อนะครับขั้วเหนียวนะครับ ซึ่งหลักการพวกนี้เราจะอธิบายไว้ทั้งหมดในแผ่นโบชัวของเรานะครับสำหรับเพื่อนๆที่เขาได้รับสินค้าไปแล้วเขาจะเห็นทั้งหมดนะครับว่า มันใช้ยังไงอะไรยังไงนะครับ ในส่วน มีลูกค้าถามอีกว่า เขาเรียกว่าข้อจำกัดในการใช้น้ำหมักเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ที่เราตอบลูกค้ากันมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือ ลูกค้าอย่าใช้เกินปริมาณที่เราแนะนำนะครับ เราแนะนำให้ใช้อย่างละ 1 ฝา ต่อน้ำ 20 ลิตร ลูกค้าก็ไม่ควรจะใช้เกินนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เกินอาจจะทำให้ใบไหม้ได้นะครับ หรือแม้แต่ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้พืชผักขนาดเล็ก เราอาจจะใช้แค่อย่างละครึ่งฝาก็ได้นะครับ คืออย่างละ 10 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ตรงนี้ก็คือเราเน้นให้น้อยๆแต่ให้บ่อยๆป้องกัน ต้นไม้ใบไหม้นะครับ ตรงนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่เราตอบลูกค้าเป็นประจำเลยนะครับสำหรับ การใช้ก็คือให้ใช้ทุก 7-10 วันนะครับ ใช้เป็นประจำท่านจะเห็นผลแน่นอนนะครับ ข้อดีของพวกน้ำหมักต่างๆที่เราผลิตมาเนี่ยคือราคามันไม่ได้แพงแต่เขามีธาตุอาหารค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ มีธาตุอาหารอยู่เยอะมากเลยนะครับ ซึ่ง มีลูกค้าที่ใช้กันโดยทั่วไปก็ยอมรับกันว่า ใช้ได้ผล ค่อนข้างที่จะดีในผลบวกเยอะนะครับ ที่สำคัญคือราคาไม่แพงนะครับ ถ้า เพื่อนๆท่านไหนมีโอกาสก็สามารถที่จะสั่งไปทดลองใช้ในจำนวนน้อยก่อนก็ได้ ถ้ามันใช้ดีหรือยังไงก็สามารถสั่งไปในจำนวนเยอะได้นะครับ วันนี้เรามีข้อแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ